ทำไมผ่อนบ้านช่วงแรกๆจ่ายดอกเบี้ยเยอะจังวะ ตัดต้นนิดเดียวเอง
อ๋อ ดอกเบี้ยบ้านมันเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกยังไงล่ะ
แล้วมันคิดยังไงวะ มึงอธิบายให้กูฟังทีสิ
โอเคได้คือดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเนี่ย ถ้าเงินต้นมึงเยอะมึงก็จ่ายดอกเบี้ยเยอะไง แล้วเงินต้นมึงเท่าไหร่ล่ะ
บ้านกูเงินต้นสองล้านอะ
นั่นแหละมึงผ่อนช่วงแรกๆเงินต้นมันยังเยอะอยู่ไง มันก็เลยคิดดอกเบี้ยเยอะ แต่ถ้ามึงผ่อนแล้วตัดต้นได้เยอะอ่ะ มึงก็จะเสียดอกเบี้ยน้อยลงไง
ถ้ากูผ่อนแบบตามยอด มันก็ตัดต้นแค่นิดเดียวเองสิงั้น
ก็ใช่ไง กูถึงบอกว่าให้ผ่อนเกิน มันจะได้ตัดต้นล้วนๆ ดอกเบี้ยมันจะได้ลดลงเยอะไง
เพิ่งรู้นะเนี่ย จ่ายตามยอดแม่งดอกเบี้ยบานเลยอะ
เออ นั่นแหละ มึงก็จ่ายให้เกินเกินไปในแต่ละงวดอ่ะ แป๊บเดียวมึงก็ผ่อนบ้านหมดแล้ว ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเยอะด้วย
เงินต้นนิดเดียว ดอกเบี้ยเยอะชิบหาย
ทีนี้เป็นไงอ่ะ อยากจะจ่ายยอดตามงวดอยู่หรือเปล่า
รู้แบบนี้แล้วหาเงินมาจ่ายเพิ่มเอาดีกว่า ฝากกดหัวใจ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ